สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบการหาปลาเหมือนเดิมครับวันนี้พาเพื่อนๆมา ดูตุ้มเหมือนเดิมครับวันนี้มีสองหลังกำลังทำอีกหลังหนึ่งพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องที่ชื่นชอบการหาปลาเนาะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งตุ้มอีกคือเก่าพี่น้อง กะ หลังจากที่ผม ใส่ตุ้มมาได้ระยะหนึ่งนะครับ พี่น้องไทบ้านเพิ่นก็มาเบิ่ง เพิ่นก็แนะนำ หลายๆอย่างนะครับ ก็ อาจจะเป็นผู้เฒ่าเก่าเพิ่นก็แนะนำมาใส่นั่นใส่นี่นะครับแล้วก็ หมู่พวก หาปลานำกันเพิ่นก็แนะนำมานะครับว่า สูตรเหยื่อนั่นเหยื่อนี่นะครับ เอาพี่น้อง <laughs> ผมสิลองเฮ็ดตามคำแนะนำเพิ่นไปแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่เพิ่นแนะนำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เหยื่อที่เฮาสิใส่ตุ้ม จากนี้ไปก็สิเป็นเหยื่อที่พี่น้องเพิ่นหมู่พวกเพิ่นแนะนำนะครับ เพิ่นว่าเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้ลองเบิ่งดูว่าซั่นว่า ผมก็ สิลองเบิ่งพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันว่าสูตรเหยื่อนั่นเหยื่อนี่ มันสิสร้างผลงานไปแบบใดนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ สูตร basic ครับ basic ที่เฮาใส่กันตลอดนะ อ่ะไปเบิ่งหลังแรกครับเห็นยุบยับยุบยับอยู่ครับ น้ำสิท่วมตุ้มพี่น้องพอดีเอาผ้าปิดปากมันไว้ก็สิบ่ออกดอกตี้ ไปเบิ่งพี่น้องไป พูดแล้วครับ อยู่ในน้ำพุ่มมุมอยู่พุ่นนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมาข้างบนเลยดีกว่า เพราะว่า แนะนำอันนึงพี่น้อง ตุ้มเนี่ย แนะนำพี่น้อง อย่าจุ่มน้ำไว้ตลอดเวลานะครับ มันบ่ดี ใบไม้เน่าพี่น้องใบไม้เน่าแล้วมันบ่ถึกนะครับเอาขึ้นมาล้างนะครับ เบิ่งครับ อันนั้นติงตอกแตกตอกแตกเห็นบ่พี่น้อง ไม้ยังเฮา ปลาต่ำเห็นบ่ครับ ตอกแตกตอกแตกเห็นบ่ มีโตแน่นอน
โอ้ปลาดุกปลาอย่างนี้นี่ตาย ถึงดำพิษอ่ะ
<laughs> บ่เอาก็จักสิเฮ็ดมันหยังเนาะ บ่เอาก็บ่เก็บนะโอ้ย
ปลาดุกไง
โอ้ยมื้อนี้ เห็นแต่หน้าปลาขาวพี่น้องเอ้ยมันสิจังไดเนาะ เห็นแต่หน้าปลาขาวดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่ในตุ่มเนี่ย ไป เป็นจังไดน้อพี่น้อง คือบ่ต่ำบ่หยังปานใด โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไปเบิ่งข้างบนครับ
มึงไม่เป็นยังนี่
<laughs>
กูขี้ข้านถึงมึงนี่นะ
ฮะ
แต่กูขอเบิ่งก่อนเขา ปลารอบบ่ได้พ่อโตไหม
โอ้ยทรงสิเป็นปลาขาวเด้อมื้อนี้แม่
เอ้าบ่หลายปานใดวะนุมื้อนี้ ฮะ
มีปลากระแยงนำอยู่ เห็นไล่ๆอยู่ <laughs>
เออ เอาไป มึงเอานั่นบ่ห่อเดี๋ยวนี้ห่อหัวอาหาร
ใส่
นะ
บ่อันนี้ปิดฝามันไว้ <laughs> ปิดฝามันไว้ซื่อๆ
โอ้
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งข้างในตุ่ม มันจังจับครับ ชูบไปครับ ลงไปเลยพี่น้อง <laughs> น่า คุสีบเหมือนเดิมครับ เห็นบ่พี่น้อง ตะแยงล่าเห็นบ่ น่ะเห็นบ่ครับ นี่ วันนี้ โอเคครับ มันก็แล้วแต่มือได้มือได้ <laughs> หาลังหมู่บ้านนี่มีแต่ปลาขะแยง เต็มตุ่มเลย มื้อนี้ก็มีปลาผสมครับ พ่อใหญ่เรามาแวะเบิ่ง เรากำลังสิสร้างผลงานคือกัน ไปครับ เบิ่งอีกหลังหนึ่งพี่น้องครับ ตุ่มในตำนาน ว่าสิเอาไปคืนเพิ่นเพิ่นบ่เอาพี่น้อง เพิ่นว่าใส่โลดว่าซั่นว่า พ่อใหญ่ ไปบ่ไหวแล้วล่ะว่าซั่นว่า ก็เลยต้องอยู่กับผมล่ะตุ่มในตำนานลูกเนี่ย
กินปลาคันบ่กินเบ็ดเลย
อาจสิเฮ็ดง่าคุ้มนะพี่น้อง เดี๋ยว มือใดก่อน ยุบยับยุบยับคือเก่าล่ะครับบ่เคยพลาดตุ่มในตำนานนี่ ถึกซุมื้อ
โอ้ย บ่ได้ถึงทุกอย่างเว้ย
ได้ล่ะเสือก
น้ำขึ้นปลาบ่กินไม่รู้ดิ เรื่องปลา <laughs> มื้อนี้ปลาเบิดแล้วมึงเอาตลอดอ่ะ
โอ้ยเป็นคือเป็นปลาขาวหลายแท้เนาะมื้อนี้ อึ๊บ อึ๊บ
ปลาแย่งเขาลายบ่เนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งข้างเทิง <laughs> มันถือยาก
มาแต่เปล่าๆนี่บ่ตาดอก มันคือต้องเห็นเลี้ยวกัน ยังได้คือยังไม่ก้อน
เนี่ยพี่น้องครับ มื้อนี้ กับผลงานปลาขยงบ่ปานใดครับ หรือแม่นมื้อวานนี่มันได้อันนั้น <laughs> มันได้มดแดง
โอ้ยที่แต่ปลาขาว
โอ้โหไม่คัด หรือแม่นมื้อวานมันมีมดแดงมันเลยเข้าหลาย แต่ก็มีอยู่เด้มีโตอยู่ ก็บ่หลายปานใด นะเทให้เบิ่งพี่น้อง
เพิ่นอยู่ในเพิ่นยังอยู่นี่นะ
มาสิเทให้เบิ่งพี่น้อง มาสิคืนเหล้าบ่เอาวะ ใส่รถแล้ววะ
ปลาค่อยล่ามกับเขาตัวนี้
เขาเบิดวะ โอ้หุ่นเนาะเอาตัวนี้หน่อย โอ้ย มันแม่นหมู่บ้านมันมีอันมดแดง มันเลย แต่ว่าใบไม้ต้องเอาออกเด้ มัน สิพาตุ่มเน่า
ของกูเฮ็ดน้อยๆเลยหนูเด้อน้อยก็ได้คือเก่าหั่นล่ะบ่
จักแล้ว สิได้อยู่หรอวะ มาเฮ็ดมาใส่น้ำกันยามน้ำลงนี่คือสิม่วน ปลาตะเพียนนะ โอ้ว ตั้งฟังแม่น้ำโอ้ยเพราะว่านี่ เพราะว่าบ่ผ่านดอก ถ้าปีได้ปลาจอกหลายๆเนาะ ยกขึ้นก็สิ ปูปักปูปักแต่เบิ่งไป น้ำใส่เพียงเอวได้
น้ำขึ้น
มื้อเช้าท่วมบ่
ปลา น้ำขึ้นปลาบ่ กินฮอดเบ็ดว่าหนู หลังนี้ก็ได้หน่อยจ้ะ
ตุ้มในตำนานมันเก่งเลย ห่างๆแต่ว่าเขาดี
<laughs>
แต่หลังนี่ถือปลาขะแยงหลายเด้ โอเค เต็มคุคือเรา โอ้ยได้พอครึ่งโลบ่เนาะปลาขะแยงมัน
อืม
มันเลือกออกมันมีอยู่เด้คันจังสิเห็นแต่ปลาขาวแหละ คันยามไปเลือกออกเอา ได้อยู่ วันเลย ถ้านับรวมของเอาไปกินก็2 โลแล้ว ปลาขะแยงนะ
อืม
บ่ได้หยังเลย เบ็ดก็บ่กิน
อืม
ลอบก็บ่ถึก
อืม
โอ้ย
แล้วแค่อันนี้วะ
เศร้าๆเฮ็ดตุ่มนี่ เออพี่น้องเอ้ย คือเก่าครับ มื้อใดก็คือเก่า มันแต่มีออเดอร์นี่ได้เงินแน่นอนแต่ละเช้าอะ แต่มื้อนี้บ่มีมดแดง โอ้มดแดงหายากคักพี่น้องเอ้ย มันหายากโพดมดแดง <laughs> จะว่าหังอยู่ไส ขี่รถอ้อมบ้านก็บ่พ้อมดแดง อ่ะแล้วเรียบร้อยพี่น้อง สำหรับการยามตุ่มสองหลัง รวดเร็วทันใจ <laughs> มื้อนี้ปลาขะแยงผลผลิตบ่หลายปานใดพี่น้องครับ ได้ จัก สิบางครึ่งโลได้อยู่มั้งนี่เบิ่งท่าทางนี่ครับ มื้อนี้เป็นปลาขาวครับ ก็สิได้เฮ็ดปลาร้าอีกคือเก่าละมื้อนี้ อ่ะ มัน ถ้าสิหมานซุมื้อมันก็แปลกพี่น้อง <laughs> แต่ก็ได้ซุมื้อครับได้มื้อนี้ก็เครื่องคุ เครื่องถังสีครับ กะคลิปต่อไปก็สิเป็นการทดสอบเหยื่อนะครับที่หมู่พวกเพิ่นบอกหมู่ผู้เฒ่าเพิ่นบอก จีห้ำแน่ละ ข้าวเปลือก ก็สิลองไปเรื่อยๆพี่น้องก็ติดตามเบิ่งนะครับ เพิ่นแนะนำมาหลายอย่างอยู่ เพิ่นอยากให้ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับผมก็สิลอง ผมก็หาคอนเทนต์ที่เฮ็ดคือกันเอา สำหรับคลิปนี้ กับ มีผลงานจังซี่แหละพี่น้อง ซุมื้อครับ ก็อยากให้พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะ ผมว่ามันหาปลาง่ายดี มันบ่ได้มาฟ้าวนะครับ อันรอบเลาะลางเทื่อบ่ถืกจังหวะมันก็ฟ้าวนะพี่น้อง น้ำแม่น้ำปลาสามันขึ้นมันลงขึ้นมันลงมันอยากขึ้นก็ขึ้นอยากลงก็ลง เร็วนะครับ ก็ลองมาเปลี่ยนใส่ตุ่มเบิ่งพี่น้องบ่ผิดไผครับ <laughs> แต่ก็มีผลงานซุมื้อ เหยื่อก็ง่ายครับ คือผมบอกพี่น้องนั่นล่ะไอ้อิหยังล่ะ หัวอาหารปลาดุกกำหนึ่ง ห้ำ5 กำพี่น้อง ส่ำนั้นอีหลี คันพี่น้องอยากดัดแปลงก็ไปปิ้งไปหยังคือจั่ง พี่น้องเพิ่นว่านะครับก็ลองเบิ่งพี่น้องผมก็สิลองให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องอยากรู้ บ่ต้องไปติดตามไผ <laughs> ติดตามผมบ่าวนุอีสานบ้านหนองหวายนะครับ ก็พี่น้องก็สิได้เห็นว่า เวลาเราลองเหยื่อนั่นเหยื่อนี่ไปแล้วมันสิมีผลอีหยังบ่ มันก็แล้วแต่มื้อแต่เว็นคือกันเด้พี่น้องมันบ่ได้ องค์ประกอบมันบ่ได้อยู่กับ อาหารอย่างเดียวบ่ได้อยู่กับเหยื่ออย่างเดียว ซุมื้อซุเว็นผมก็ใส่เหยื่อนี่ล่ะ แต่ว่ามันก็มีปลาขะแยงหลายนะครับมันก็แล้วแต่มื้อแต่เว็น บ่สิไปกำหนดกะเกณฑ์ว่าใส่เหยื่อนี่ปุ๊บลงไป บึ้มเลยมันก็บ่แม่นนะพี่น้อง แล้วแต่มื้อแต่เว็นแล้วแต่หมายนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ ก็สิเอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับกดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะครับกดไลค์กดแชร์นำก็ดีพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องครับ ขอให้พี่น้องสุขผู้สุขคนมีความสุข หาปลามันๆนะครับ ผู้ใดเฮ็ด YouTube ก็ให้ผ่านกฎไวๆนะครับมีรายได้กันสุผู้สุคนพี่น้อง อ่ะสวัสดีครับ